สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดต ทวิตเตอร์นะครับของ shibdoge นะครับ เมื่อวินาทีที่ผ่านมานะครับ ทวิตนี้มีว่าไงบ้างนะครับ อันนี้ภาษาผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม นะครับ ก็บอกว่าตอนนี้มีโทเค็นจำนวนมากนะครับ อันนี้คือ S นะครับ น่าจะมีการ burn นะครับผม burn โทเค็นนะครับจำระเงินกระเป๋าเงินอันดับต้นๆถูก ไฟไหม้ทั้งหมด ห้าสิบสี่จุดล้านโทเค็นนะครับ ดูด้วยกันนะครับผม community นะครับ แปดร้อย million burn token นะครับ ก็ถือว่า <coughs> เป็นข่าวดีนะครับผมนะครับสำหรับชิบะนะครับชิบะ shibdoge นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าชิบะ ด็อกบวกกับชิบะนะครับกลายเป็นตัวนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอนาคต เอ่อหวังว่าอยากให้เป็นแบบ ยังไงอ่ะคือ เราเมื่อก่อนเราเคยได้ยินนะครับว่าอยู่ๆแล้วเหรียญเหมือนชิบะเนี่ยเหมือนบางคนบอกว่าลงทุนไปร้อยสองร้อยบาท ที่ช่อง YouTube ชอบทำกันนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ ก็บอกว่าขึ้นมาเป็นล้านหนึ่งร้อยล้านอะไรแบบนี้ครับ ก็ข้อเขาได้มาจากศูนย์สิบกว่าตัวอะไรแบบนี้ลงมาเหลือศูนย์สี่ตัวอะไรแบบนี้ครับอ่าแล้วตอนนี้มันก็อยู่ศูนย์หลายตัวมากๆเลยสิบสี่ สิบห้า สิบสามตัวนะครับ ลองดูแล้วกัน ก็เมื่อวานพุ่งขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ย่อตัวลงมาก็เป็นธรรมดาของกลไกตลาดนะครับ ก็ลองดูนะครับ ทวิตเตอร์ นี้ผมว่ามีความหมายนะครับ เพื่อนๆก็ ยังไงก็ เอามาอัปเดตกันสั้นๆเลยนะครับ อาจจะแปลไม่ได้ตรงตัวอาจจะไม่เข้าใจลึกซึ้งนะครับ แต่ผมเข้าใจของผมนะครับ นี่ พยายามพูดช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็ไปคิดต่อนะครับ ว่าสิ่งนี้มันดีมากน้อยแค่ไหน หรือว่าตามเขาว่ากันนะครับ เป่าเหรียญอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ราคาไม่ไปนะครับ ที่ผ่านมา หกเจ็ด เดือน แปด เดือนที่ผ่านมาก็เป่าเหรียญกันเกือบทุกตัวนะครับ แต่ทำไมยังลงนะครับ อย่างนั้นแล้วก็เมื่อถึงเวลามันก็ต้องขึ้นแรงได้ ผมคิดว่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้อัปเดตกันสั้นๆเลย